อย่ามึงดูว่าผู้เล่นพรสวรรค์เรามีฟาร์มแล้วเว้ย
เรามีคนป่าแล้ว
ไอ้ต้า
ฝากเขาได้ฝากเขาได้
ฝากเขาได้เลย ฝากความหวังไว้กับคิวเลนของเขาได้เลย
สักตัวเลยเว้ย
ตานี้ไอ้ต้านำทัพ
ไอ้ก้าเบรกการเนี้ย
ก็เฮีย
เอาเลย
ไม่ทับต้า
ได้ฝากได้
เอ้ยพวกกูพูดจริงนะพวกกูไม่ซีเรียสขนาดนั้น คือถ้าแพ้ได้
ฝากได้
แพ้ที่ชิบหายใส่กูรู้สึกผิดเลย
รู้สึกผิดอะไรเฮียไม่เสียดาวมีบัตรกันดาวไหม
รู้สึกผิดทำไมวะ
ไม่มันเสียไว้แต่
ไม่มี
อะไรหรอกเพราะกูไม่เล่นแรงเลยไงเข้าใจ
แค่แรงเองมึงก็คิดว่าเป็นโหมดธรรมดาดิ
แรง
พูดจริงนะ
มึงดูฝั่งตรงข้ามมันก็ไม่ได้จริงจัง
กว่าเรียนนะ
มึงดูฝั่งตรงข้ามมันไม่ได้จริงจังมึงดูดาฝั่งตรงข้ามดิ
ไม่จริงจังเลย
ฝั่งตรงข้ามไม่มี carry นะ
โมตีไอ้เหี้ย
ฝั่งตรงข้ามไม่มี carry นะ
ลงตายแล้ว
ป่าอะไรคือการบอกว่าป่าไม่ดีเพราะ roam วะ
ลงไปทำไอ้โง่กูไม่ใช่โลม
ไปรีบไปบนไป
เนี่ยเป็นโลมเลย
ไม่เอาตังเยอะไม่เอาตังเยอะ
โลมดีกว่า
เอามึง เอาคิวเลนสเปลฟาร์มมึงจะไปโลมไม่ได้เพื่ออะไรวะ
คิวเลนโลม
เป็นโลมเลย
ไม่ออกของฟาร์มเลยประเด็นอ่ะ
เออว่ะ
ไม่ออก
อ้าวขายเปลี่ยนขายเปลี่ยนขายเปลี่ยน ขายทันอยู่ขายทันอยู่
มัน30แล้ว
โอ้ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยมึงซื้อชิ้นหน้าเลยโอ้โหนี่แหละผู้เล่นพรสวรรค์ไอ้เหี้ย
ป่าแดง
ผู้เล่นพรสวรรค์นะฮะ
ช่างมัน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 
แม็กมีวะทำไมแม็กมีบัฟฟ้าวะ
เขาบอกว่าป่าแดง
เฮ้ยมึงก็ดู
โอ้มันไปช่วยเพื่อนฟาร์มแล้วสายฟ้ามันช็อตมั้ง
เราต่อให้ไงเราต่อให้
บัฟผิวขาด
เอ๊ะ
อ๋ออันนี้ให้มันเลย
ไอ้ไก่มึงต้องลาดคลิปตีไกลนะเว้ย ถ้ามึงลาดมึงจะรวยมากเลย ลาดให้ได้
ถ้ามึงจะเป็นเมดเว้ย
อ๋อโกเซตไม่ฟาร์มมาโทษที
เซตไม่ฟาร์มชิเลนเซตไม่ฟาร์มนะนี่
กูต้องช่วยแม่งสินะเดี๋ยวกูช่วยไอ้ตาแป๊บนึงจริงๆมันควรจะออกป่ามาได้แล้ว
ทำไมมันเจ็บอย่างนี้
มาปันมาตามกูไม่ใช่ปันในไหวไก่
สวัสดีครับ
บุกป่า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 มาเลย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 
ช่วยเฮียเลยสี่ตัว โอ้โหเลือดเต็มกันหมดเลย
ป่า
โอ้
โหเฮีย ช่วยคนเดียวเลย มึงดูสภาพ
ผมหาย
กูเห็นไหม
โอ้ไม่มาช่วยกันเลยกูอุตส่าห์ยืนให้ตั้งนาน
เฮ้ยมากู debuff มันแล้วกู debuff
มันมีอันติไอ้สัส
กู debuff มันแล้วเนี่ยกู debuff มันแล้วเนี่ย
ดีว่าพ่อมีอันติ
กูมันกลัว
ตีแล้วตายหมด
ล็อกกู
スターバースト
มึงกูช่วยไม่ได้ไม่ไกล
เฮ้ยเชี่ยเรื่องมันเต็มหลอดกูเชี่ยอะไรวะ
น้องเนี่ย
เอ็ง
โง่เว้ยโง่
ช่วยตีอาเลนหน่อยช่วยตีอาเลนหน่อยอาเลนจะแตกแล้ว ตายไส้ควายเอ้ย
โอ้ยี่เหมือน
โอ้โหฝั่งตรงข้ามมันโถมแบบโถมอะย้าย carry ไปเลนอื่นไหม
กูไม่ได้ก้าไม่จริง
โอ้ผู้เล่นพอสวรรค์ไม่เออนี่ไงมันทำตามคำแนะนำของเราคือ track ทุกเลนไว้จำคลิปได้ไหม
ไม่ใช่แท็ก
ไม่ใช่อย่างนี้
ใจเย็นต้า
ใจเย็นต้า
คือพรสวรรค์ของเรา
รู้เปล่าเพราะกูด่ากันแบบนี้เป็นปกติแหละ
เลยเฟ้ย
เอาที่มันด่าแบบไร้เหตุผลประมาณเนี้ย
มึงดู
เฮ้ย
อันดับ
เดี๋ยวมึงดูคนที่ด่าเดี๋ยวคนที่ด่าไม่ใช่ตาย
ดีนะมันยังไม่บินมาหากูไอ้สัตว์ถ้ามันบินมาหากูแล้วก็
อ้าวเฮีย
เฮ้ยเพื่อนฝากเคลียร์เลนกลางหน่อยนะฝากเคลียร์เลนกลางหน่อย
ได้เลยเพื่อน
กูลังลง
ไปแล้ว
พร้อมกับจับ
ไอ้
อันมหัศจรรย์ของกูไม่โดนโอเค
ไปขึ้นบน
แยกย้ายแยกเฮ้ยไอ้ไก่ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงน่ะ
ไอ้ไก่แม็กบิน
แบ็คบินแบ็คบินมาอยู่กูกันอยู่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 อะไรแม็กมึงคิดจะมาทำร้าย carry ของกูในป้อมอย่างนี้เลยเหรอมาพร้อมกับอาเลนแน่ๆเรียบร้อย แต่ว่าอยู่ในป้อมนะแต่อยู่ในป้อมนะแต่อยู่ในป้อมนะ แต่พวกเราก็ยังอยู่ในป้อมแต่พวกเราก็ยังในป้อมถึงแม้จะอาเลนมันจะเข้ามาก็ตาม
สู้เหรอไอ้เหี้ยกูเลือดเต็ม
ฮิวให้กูได้ไหม
มีตัดเลย
ไม่ได้
อะไร
ฮิวได้ไม่ใช่เหรอ
แรกแล้ว
มึงเต็ม5 stack มันฮิวได้ไม่ใช่เหรอ
แม่มันต้องมี ulti ก่อนเว้ยมันต้องกด ulti ด้วย
กูเคลียร์ creep มึงไปเลยแล้วกันนะ support ก็ต้องใช้เงิน
กูเกลียดคำนี้ไว้ไอ้
เมื่อกี้มึงยังบอกให้กูเลี้ยงคีบให้มึงเลยอะไรของมึงเนี่ยยอดเลี้ยงจริง
ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมาด้วยปัญญา
ต้องขอต้องใช้เงิน
ไอ้เหี้ยลาก creep เฉยเลย
เข้าได้
ใหม่นะ
อ้าวยันอะไรเนี่ย
เออได้แล้ว
ยัน carry ฝั่งตรงข้าม
อย่าโดนเพื่อนทิ้ง
ไม่ตามนี่เย
อย่าโดนเพื่อนทิ้งเศร้าจังเลย
มาพร้อมกันเฮ้ยเชี่ยชิบหาย
ไอ้ไก่มาเอาเงินก่อนที่กูจะเคลียร์หมดเพราะว่า support ก็ต้องใช้เงิน
โอ้โหเฮียแม่ง
อ้าว
ร้อย
เอาป้อมเอาป้อม
นี่หว่า
มึงดูนะแค่กูคนเดียวนะเนี่ย
โอ้ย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 
ก็เดี๋ยวมันขึ้นมาแน่นอนในไทม์มันขึ้นมาเต็มเลยเว้ยเชื่อกูไหม
กูขอเก็บ
มันไม่ขึ้นไปหรอกไอ้เหี้ย
กูเห็นผู้ใหม่ได้เลยเว้ย
ยัง
เฮ้ยจับยันได้จับยันได้จับยันได้คุณนายบิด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 ไม่มีเหรอ
แต่มันตายนะเว้ยเรียบร้อย
ไอ้เค
สวย
แครี่กูโคตรห้าวเว้ยขาดเลยมันกับซีเนียลแล้วก็บึงเอ้ย
มันไม่ตาย
ปีนี้เอาลงมาเลยเยอะ
มึงไม่ตาย
เหลืออีกนิดเดียว
เฮ้ยสองตัวแล้วมั้ง
ตายแล้ว
ไอ้ปันยื้อได้ไหมยื้อไม่ได้ช่างมันเถอะ
มีท่ารีเลือดอยู่ กูยังดีเลือดได้อยู่กูออกสร้อยดีเลือด
ทำไมเนี่ย
ยืนไปเดี๋ยวเลือดกูก็
มันเหลือนิดเดียวไอ้ทำแต่
ไม่นะ
ค่อยๆรี
มึงเข้าไปตายแน่นอน
มึงกลับเลยเดี๋ยวกูเคลียร์กลางให้
ชอบรังแกกูจังว่าฝั่งนู้นเนี่ยเฮีย
เฮ้ยเฮีย support
อย่าให้กูไม่กากแดงให้พวกเฮีย
ใจเย็น
กูฟันตายหมดอะอย่ากูไม่กลัว
ไอ้ ซีเนียลมึงก็ไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นนะไอ้เหี้ย มึงก็ยังได้อันนี้กูอยู่
โอ้ย
คิกซี่มันห้าวอ่ะ คิกซี่มันห้าว
แต่ตัวเฮียนี่ไม่ใช่
กูมีแฟด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดึงนะกูมีแฟดดึง
คิกซี่มันห้าวมันกลับบ้านมาดิมาดิ
มันมีตีเปล่ามีตีเปล่า
ใหญ่
ไม่มี
เอาได้เอาดิ
โอ้เหี้ยจบแล้ว
ถ้าดึงได้อะแต่กูไม่รู้จะได้หรือเปล่า กูว่าหยานได้
เฮ้ยมัน
แม็ก
กูดึงหยานได้
แม็กมันเดินมาหากูเลยเหี้ยแม็กโคตรเหี้ย
สวย
อย่า
เออได้หมดแล้วได้หมด
สวย
เอ้าไม่ได้
โอ้โหไก่ตีนะสวย
เอ้า
ไม่
เออได้ได้ได้
เฮ้ยไอไก่โดนคีบตีตายด้วย
กูตายแน่นอน
ไป
โอ้ยเกือบ
มันล็อกกูแล้วมันล็อกกูแล้ว
หรอ
ไอ้ไก่
อ้าว ไอไก่
แม็ก
ไอผู้เล่นพรสวรรค์ผู้เล่นพรสวรรค์
ไอ้ต้าไอ้ต้าไอ้ต้า
ไอ้ไก่
ผู้เล่นพรสวรรค์ผู้เล่นพรสวรรค์
ไอ้ต้าต้าต้าเออนั่นแหละไปคุ้มกันไว้คุ้มกันไว้
ตาย
ถ้ามันมาพร้อมกับอาเลนหรือเปล่าไม่มันไม่ได้มาพร้อมกับอาเลนไม่น่ากลัวขนาดนั้นแต่ผู้เล่นพรสวรรค์
ไม่มาตัวเดียว
แต่มึงก็ตายดีนะตายกันหมดเลย
กูสู้แทงไม่ไหว ผู้เล่นพรสวรรค์กู
โอ้
ตายหมดไอ้เหี้ย
สู้ไม่ไหวว่ะ
โอ้ no
ตีหน้ามาอย่างเดียวเลยอะ
ไม่จริงไม่จริง
โอ้ ผู้เล่นพรสวรรค์กู
ตังเองไม่ชอบหำ
ผู้เล่นพรสวรรค์
เออ
โอ้เกลียดอะไรเล่นไว้
ถ้าแต่งไม้ป้อมมันก็แต่ง
แต่ผลค่ามันไม่มี carry อะ late game มันก็เสียเปรียบ
จริงเหรอวะ
เออแต่ carry เราก็ไม่ได้องอาจขนาดนั้นนะ
carry เรามันกูไม่พูดดีกว่ากูไม่พูดดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยพูดมาดี
เล่นเล่นไป
เอ้ยมันเล่น
พูดมาดี
เตะตอนนี้อยู่
ดีอยู่เล่นดีอยู่เนี่ยเงินหนึ่งเลยด้วย
พูดมาดี พูดมาดี พูดมาดี
ไอ้ไก่
มึงเล่นเก่งอยู่มึงเงินหนึ่งนาทีมามึงโคตรแบกเลยไก่
พูดมาดี เออพูดมาดีพูดมาดี
อะไร
เอาดิเอาดิ carry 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 อยาก carry โชว์เทพเหรอครับ
พูดมาดี
อย่าอยู่นี่อย่าอยู่นี่
เฮ้ยมันจะพุ่งใครมันจะพุ่งใคร
เออกูเห็นแล้วไงแล้ว
เนี่ยแม็กออฟ
มันคงไม่พุ่งไหลปันหรอกมั้ง
เฮ้ยจับได้จับได้
ว่าไปเลยบอกว่า
แล้วสรุปมันจะพุ่งใครวะ
ว่าทำไมไก่ไปอยู่กลางวงวะน่ะ
โอ้โหไหนว่ามึงจับใครได้วะเฮีย
กูก็อยู่กลางวงด้วย เออ
กูเข้าไม่ได้
ตายเบิร์ดตายเบิร์ด
ไอ้เฮียเอ้ย
ตายกันหมด
ไอ้ไก่รอดออกมาได้
ไม่จริง
แย่แล้ว
ก็ดีแล้วไอ้เฮีย
ดียังไงวะ
ก็มันเป็น carry อะ
เฮ้ย อ๋อเหลือแค่มึงตายคนเดียวสินะโอเคแค่นั้นว่าตายกันหมดที่
เออ ตายกันหมดก็เชียร์ละ
ไอ้ปัน
เมื่อกี้กู
ไอ้ปันบอกตายเบิดตายเบิด
หนีออกมาได้ก็ปาฏิหาริย์แค่ไหนละ
เออ
ออกก็ได้
กูออกมาได้ก็ปาฏิหาริย์แค่ไหนละ
เออ
กูออก Blade of Agony มาแบกเองดีไหมเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยไง เออมึงออกอากอนี่เลยครับ damage ไง
โอ้
damage
เออเผาแรงนะเว้ยจับฟาร์มเขาครึ่งหลอดอะ
แล้ว
กู
ที่ผ่านแล้ว
ไม่ซื้อแล้วของช่วยทีมอ่ะ
ผมดักกลับบ้านดีกว่า
กูแบกเองดีกว่า
เอากอนี่ของช่วยทีมนะเว้ย
เฮ้ยทามมึงโซโล่ ทามโซโล่
หาครูโซโล่อันนีน
ไอ้เจ้าว่าโหดๆเอาไปโดน
เรียบร้อยเจอโหดๆไปมึง
เสียไปละ มันรู้ข้อมูลแล้วกูเสียตี
เอา
รับสุดยอดเชียร์ไหม อย่านะอย่านะจะเข้ามาเนาะ
อยากมีกูเงือกไหมวะ
เอ้ยคิริโตะมาคิริโตะคิริโตะ
ไหนคิริโตะ
กูเล่นพรสวรรค์กูฟาร์มอยู่
คิโมนี่วะอยู่ไหนวะ
มันอยู่ในป่าเมื่อกี้กูเห็น มึงไม่อยากบอกกูขี้โม้กูเห็นทัน อุ้ย
กูรู้
มันเปิดตีมันเห็นนะทุกคนมันเห็นนะ
โอ้โอ้
มันล็อกแค่นี้ว่ะ ล็อกไอ้ต้า
แม่งอยู่ในภูมินี้จริงด้วยไอสัตว์กูบอกแล้ว
เอ้าเว้ย
มันอยู่ไหนกันวะ
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งมันอยู่ที่กูนี่ไง
มีป้อมช่วยตีอยู่
ตายเอ้ย
เฮ้ยมาเสียให้4ตัวเลยเนี่ยดันป้อมกลางได้นะไอ้ไก่ไอ้ไก่ดันกลางได้นะไอ้ไก่ดันกลางได้นะ
บนแตกไอ้เหี้ย อยากไม่กลับมาไอ้เหี้ย
ไม่ไอ้ไก่วะ มันไปทำอะไรผิดวะ
อ๋อไอ้เหี้ยทำไมผู้เล่นพรสวรรค์กูยังวนเวียนในป่าวะเนี่ย ไม่ค่อยฟาร์มเพื่อนเลย
ความจริง
ผิดออกมาชื่อไก่
ไอ้ไก่ออกมาไอ้เหี้ย ไปไม่ปลอดภัยนั่นไง
มันชื่อไก่
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยไอ้สัตว์เอ้ย
มึงอย่าไป
เอ้ยได้อยู่ได้ดูหยันไม่มีมานาหยันไม่มีมานา สวยกลัวแม็กมาแล้วกลัวแม็กมาแล้ว
ล็อก
ไอ้เหี้ย
มึงจะแฟดออกทำไมกูจะรอดึงให้
ใครจะช่วยมึงวะ
มาแล้ว
โอ้อาเลนมา อาเลนอยู่กลางวงไอ้เหี้ยกูโดนอาเลนเออคือ โอ้กูตัวระเบิดทุกไฟเลยสัตว์
พวกมึงทิ้งกูไอ้เหี้ย พวกมึงทิ้ง
ทำอะไรไม่ได้
ลึกซึ้งถึง
ฟาร์มเถอะเพื่อนฟาร์มเถอะ buff ฟ้ายังโอ้เก็บได้เก็บได้ สวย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 
กูจะนอน
เฮ้ยกลางคิกซี่โอ้โหเพื่อนกู
ตีไม่ได้
ชีวิตยังมีค่าไว้ค่ะอย่า
เดียวแม่งล็อกกูเดียวได้ไป
กูนึกว่ากูไม่กี้กูไม่เห็นเดียวเอาว่าแดงฝั่งตรงข้ามก็ได้ เฮ้ยมาไอ้ผู้เล่นพรสวรรค์มาแล้วผู้เล่นพรสวรรค์มาแล้วเขาฟาร์มมาทั้งเกมจังหวะนี้เอ้าเฮียฝ่าปากฟันไม่โดน
อะไร
โดนโอเคผู้เล่นพรสวรรค์ ดีเลือดโดดออกมาได้
เงาล้างกลับแล้ว
ของ เลิกกับคลิปของคนต่างชาติไม่
ไอ้เหี้ย5
ดู
4 3 2 1กูจะว่าทันไหมกูจะว่าทันไหม
เอ้ยทัน
ไอ้มามังกรว่ะ
เอ๊
เล่น
ในป่านั่นไง
อะไร
กูจับแล้วกูจับ
มันโดนสวยงามครับสวยงาม
เอ้ยมาไอ้ผู้เล่นพรสวรรค์กูเกิดแล้วเชี่ย ผู้เล่นพรสวรรค์จริงๆด้วย
โอ้โหบอกว่าเดี๋ยวกับกลางสี่
เหลืออะไรวะเหลือแม็กกับซีเนียล
เพราะผู้เล่นพรสวรรค์มาช่วยตีนะครับ
เอาไปเถอะมังกร
ไอ้เอาไปเถอะก็เฮียแล้วพวกกูสองคนตีมังกร
มีคิกซี่
ใช่ ขอบคุณที่ให้แต่ครั้งหน้าไม่ต้อง
ไอ้เหี้ยเมดจะลมตีมังกร
ซี่ด้วย
ไหนคิกซี่เดี๋ยวมึงเหี้ยเดี๋ยวกูจัดให้
กูกำลังไปเพื่อนๆเลย
เป็นคี
ตานี้กูแตกไป5ตัวแล้ว โดนอเลนฟันไอ้เหี้ยชิงชิงชิง
อย่างนี้มังกรไม่ให้ฮิวแล้วเหรอวะ
ช่วย
ขยับได้บัฟฟ้า
ใช่
เอ้า
เล่นมาเล่นมา
โอเค ถึงกูจะไม่ใช้บัฟฟ้าก็เถอะ
เอาไม่ใช่ลูกกูดาวเออ ซีเนียล
เล่น
เดี๋ยวเหมือนตอนที่ไอ้หาพูดเนี่ยมึงจะเอามาฟ้าไปทำไมวะมึงไม่ใช่มานาย
เฮ้ยอะไรยันโอ้โหตัวใหม่ เหมือนไอ้ไก่ตาแรกเลยเฮีย
เหมือน
ไอ้เหี้ย
หาได้เนี่ย
เจ็บเจ็บ
เล่นครั้งแรกก็งี้แหละน้อง
ตัวใหม่ก็งี้
ตัวใหม่ก็ไม่เหมือนยูเอไอ้เฮียยูเอคนเล่นไม่เป็นก็ยืนโง่ๆกูก็วูบได้อะถึงมาเล่นไม่เป็นก็เถอะ
กูจับยานครั้งแรกกูว่ามันก็ไม่เป็นเวอร์จินแล้ว อุ้ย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 
อุ้ยถอยเถอะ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  ผู้เล่นพรสวรรค์อุ้ยเกือบเขาโดดออกมาทัน อุ้ย ออกมาออกมาออกมา
ถอยเลยเพื่อนเดี๋ยวเราตายกันหมดมั้ง ซีเนียลแบบวาร์ปมาระเบิดตู้ม
ไอ้ซีเนียลไม่เท่าไหร่เลยแม็กเกมแม็ก
เออมันเปิดมันเปิดไอ้ไก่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 ยืนใกล้ๆกูไว้ยืนใกล้ๆกูไว้
มันจะมาพร้อมกับอันเอ็น
ไอ้เหี้ยถอยแล้วไอ้สัตว์
หนีแล้วครับพี่โดมหนี
นี่นี่นี่กูเผาอยู่เผาอยู่กลางวง
กำ
อยู่กลางวงไฟ กูโอ้เลือดเด้งเลือดเด้งแฟดตีปกติกูอยู่กลางวงสวยเพื่อนๆฆ่ามันผู้เล่นพรสวรรค์จ้วงหลังอ้าวโดดติดกำแพงแต่ว่ายังมีไฮยาเตะตามเข้าไปฆ่าได้คีบกลางยังอยู่จบได้แล้วจังหวะนี้ โอ้ผู้เล่นพรสวรรค์กูจากเงินโหลขึ้นมาเงิน3นะ อ่ะตีป้อมกันอย่างเมามัน
เย่
เย่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตานี่ใจวิวเลยเล่นใจพวกเหี้ยนี่ไม่เคยปลอดภัย ไอ้ตาบอกใจวิวเลย
เป็นไงบ้างไอ้ตา
กดดันที่ไหน
เฮ้ยกดดันอะไรพวกกูเล่นไม่กดดันกันเลยสักคนนะไอ้เหี้ย เล่นแรงเหมือนเล่นธรรมดา
ขนาดกูเกือบสุดโหลแล้วกูยังด่าอันดับหนึ่งของทีมเลยด่าไอ้ไก่
กูดับสี่ กูเข้าไฟ มีไฟทุกครั้งกูตายทุกครั้งสุดยอดจริงๆเลย ไปแล้วเหรอ เออฟันดีฟันดี
อยากมาพูดเรื่องพรสวรรค์
เออผู้เล่นพรสวรรค์เข้ามาแค่ตาเดียวเท่านั้นว่ะ
เขายังไม่ไปเขาตอเหลเฮียเขายังไม่นอน
เขายังไม่นอน เขาจะมานั่งฟังเราไอ้สัส
ไอ้เช่นนี้โกหก
กูรับ damage ไป100,000รับ damage ไป100,000เลยนะตอนเนี้ย
ต้องเป็นใครไก่เหี้ย มึงให้กูพูดซ้ำเลยนะ
กูตายทุกไฟเลยเฮีย
งั้นกูเตะตาเลยนะงั้น
เออ